สวัสดีครับ สวัสดี FC อ่ะ เขามีแต่เข้าป่าหาเห็ดครับเราเข้าป่าตามหารถแมคโครครับ ได้ยินแต่เสียง โอ้ นี่ เจอแล้ว ดูครับ คันนี้ระบบดีครับคันนี้ เก่าอยู่ แต่ว่าระบบใช้ได้ครับ เอาชกมวยครับ control ชกมวย ดูกันใกล้ๆครับ อันตรายนะครับ รถไม่มีกระจกไม่มีอะไรนี่มาลื้อป่าเนี่ย คันนี้น่าจะลื้อทำทางให้รถขนไม้นะครับ แกทำเป็นทางเป็นทางไว้เป็นเส้นเป็นเส้นไปครับ รถก็จะมาขนไม้ออก ไม้ไหนที่ตัดไปขายได้นะครับ เราต้องอยู่ข้างหลังเขาเท่านั้นนะครับรถลื้อป่าเราจะไปอยู่ข้างหน้าเขาไม่ได้นะ <laughs> เพราะข้างหน้าเขามันมีแต่ป่า เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับกดแชร์ให้ด้วย ก็จะ หาถ่ายให้ FC ได้รับชมไปเรื่อยๆครับ ถือว่าระบบดีนะเนี่ย นี่ประมาณนี้นี่ ตักดินใส่รถดำประมาณนี้ก็ได้ครับ ราคาก็น่าจะไม่แรงมาก แต่ว่าระบบต้องได้เหมือนคันนี้นะ แต่ว่าซื้อมาก็ จะพาตัวเองไปก็ยังไม่ไหวเนี่ยมันไปตักดินก็ลำบากครับ รถดำมันขี้เกียจรอนี่น่าจะเป็นรถ ร้อยหรือเปล่า ประมาณรถร้อยครับประมาณนี้180หรือเปล่าหรือว่ารถ80รถร้อยเนี่ยแหละครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้ว่าตัวไหนด้วยเนี่ย ของค่ายไหน kato หรือเปล่า โอ้เดินไวนะครับ เดินปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลย นะเดินไวมากครับกึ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 บเลย แกว่าอีกคันหนึ่งอยู่ตรงไหนบ่ ไม่ได้ยินเสียงเลยครับ แกว่าเป็นรถเล็กแกว่า รถเล็กเหมือนเจ้าฮุนไดเรา เขาบอกมางี้ครับ ก็น่าจะมีแค่นี้แหละครับ เขา จำผิดหรือเปล่าว่าอยู่ข้างในอีก 2-3 คัน นี่มันก็ถึงเขตแดนแล้วครับนี่ เสารั้วนี่ รถยี่ห้ออะไรครับแบบนี้นี่ ดูไม่เป็นเลย แต่ว่าตูดเขียน ATO ดูก็รู้ครับ คนขับคนนี้นี่ฝีมือ แกทำงานแกไม่ได้คิดนานครับ น้ำเดือด คลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิป ไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ